รู้สึกปวดพวกเนี่ยพวกคอพวกแขน
ผมต้องห้ามท่านตลอดเลย
กี่วิแล้วอาจารย์นับเลยอาจารย์นับเลย
เอานนท์
อาจารย์
ทำไมหน้าไม่ค่อยดีเลย
คือผมรู้สึกนั่งนานเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าคือทำงานสักพักอะไรมันนั่งตลอดไงไม่ออกกำลังกายแบบรู้สึกปวดพวกเนี่ยพวกคอพวกแขนพวกอะไรเงี้ยนั่นเลย
อ๋อ ผมรู้แล้วบ่าเจ็บคอไหมฮะ
เจ็บ
บ่าไหล่
ใช่
นั่นแหละน่าจะ
ผมเป็นอะไรเนี่ย
office syndrome นะถ้าดูอาการครับ
ออฟฟิศซินโดรม มันคืออะไรจ้า office syndrome
office syndrome ก็คือการที่เรานั่งทำงานท่าเดิมๆเป็นเวลานานๆเนี่ยอันนี้นั่งกี่ชั่วโมงแล้ว
ถ้า ก็หลายชั่วโมงแล้วเหมือนกันครับ
นั่นแหละจุดสังเกตง่ายๆถ้าเราเลิกทำงานแล้วเรารู้สึกเจ็บรู้สึกปวดแล้วเนี่ยแสดงว่าเราเริ่มเข้าข่ายของ office syndrome แล้ว
อาจารย์มีวิธีแก้ไหม
มีครับโอเคเชิญ
พาผมมาหน่อยอาจารย์ครับเพื่อนๆนี่ตอนนี้เราก็มาอยู่ห้องออกกำลังกายของโรงเรียนสาธิตอิสลามนี่มีอาจารย์จะมาสอนท่า
ไปเชิญฮะ ครับ ครับวันนี้สี่ท่าเน้นๆเลยแล้วก็นอกจากนั้นเดี๋ยวเสริมท่าโยคะนิดนึงสำหรับการบำบัดอาการ
สี่ท่า
office syndrome อาจจะไม่ถึงกับว่าหายทันทีนะแต่ว่าถ้าเราใช้ความต่อเนื่องในการทำอย่างถูกต้องอะไรมันก็จะช่วยเราได้ในระดับหนึ่งครับ
นี่นะ โอเคครับอาจารย์ผมว่ามาเริ่มท่าที่หนึ่งกันดีกว่าที่อาจารย์
ซ้ายยกมานะครับดึงลง
สายยกมา ดึงลง
ทีนี้จังหวะดึงลงเรากดหัวลงนิดนึงนะครับ กดหัวลง
กดหัวลงด้วย
ถูกต้องครับ
ครับ
เนี่ยลักษณะนี้เราจะรู้สึกตึงบริเวณคอ
อุ้ย อุ้ยโอ้ใช่ใช่ใช่ตึงมากเลย
ถูกต้องครับถูกต้อง
ใช่ครับ
อันนี้เกร็งค้างประมาณ 15-20 วิพยายามทำบ่อยๆพยายามลุกแล้วก็ยืดลุกแล้วก็ยืดบ่อยๆ
นี่เส้นยืดเลย
ไม่ใช่ฮะอันนี้ไม่ใช่
เอาใช่ใช่ใช่
ที่สำคัญนะคนมักจะเจ็บจากการยืดบ่อยค่อนข้างเยอะยืดเกินขีดจำกัดของกล้ามเนื้อมันจะทำให้เราเจ็บได้กดหัวลงนิดนึงนับ1
ครับ
ถึง 10
1 2 3 4 5 6 7 7
2 8 9 10ท่านนับถูกไหมฮะ
7 ผมแวะเซเว่นนานเมื่อกี้
โอเคฮะต่อไปนะเป็นท่าบริเวณบ่าลักษณะเดียวกันเลยเราเอามืออีกข้างหนึ่งนะกดบริเวณบ่าของเรานิดนึงเพื่อให้มันรู้สึกว่าเรามีการเกร็งค้างมากขึ้นนั่นเองบริเวณบ่าพร้อมกันนะฮะพร้อมกันกดนะครับแล้วก็ขยับมา
เลย อ๋อ
ขยับมา
ขยับมานี่ขยับมายังไงอาจารย์
ขยับให้ตึงเลย กดบริเวณบ่าฮะกดช้าๆแล้วก็ขยับมาโอเคฮะเราจะเห็นว่านอกจากลำคอที่เราได้แล้วเนี่ยบริเวณบ่าเราก็โดนเช่นเดียวกัน1
ครับครับ
2 3 4 หายใจเข้าหายใจออกต่อเนื่อง
อาจารย์ก็เพิ่งนับอาจารย์แกล้งผมบ้าเนี่ย
7 8 9 10สลับข้าง
ออกแรงพร้อมกัน
ครับท่าที่3เลย
ยังไงครับ
ท่าที่3นะฮะเราต้องการยืดบริเวณไหล่แล้วก็สะบักบริเวณหลังส่วนบนเอามือไปด้านหน้านะครับประสานกันฮึบ
ท่าตรงอย่างนี้นะท่าไหน
ยืนให้มั่นคงฮะยืดไปด้านหน้าพร้อมกัน
เอายืนแล้ว ยืดด้านหน้าครับผม
นะสองข้างประสานกันครับดึงไป
อยู่ตรงนี้ล่ะ
ไปแค่นั้นเองฮะเรารู้สึกว่าบริเวณสะบักเป็นยังไงฮะเริ่มชายัง
อุ้ย ชาแล้ว
ใช่
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอดฮะ
มันใช่เลยอ่ะ
ใจเย็นฮะท่านใจเย็น
เอาใจเย็นใจโอเคโอเค
10 วิฮะพร้อมกัน 1 2 3 หายใจเข้าออกปกติครับอย่ากลั้นหายใจ8
สิบวิเอานะ หายใจปกตินะต้องหายใจปกติอ่ะ
9 10ปกติมันก็จะได้ทั้งไหล่และก็สะบักนั่นเองมือขวายกขึ้นครับชูไปด้านหน้าไม่ใช่ครับไม่ใช่
ครับอยากรู้ เอามือขวามือขวายกขึ้นโชว์ อ๋อไม่ใช่นี่โอเค
ผมต้องห้ามท่านตลอดเลย
โอเค
นะ
อาจารย์โทษอาจารย์
โอเคผมเสริมนิดนึงนะในการออกกำลังกายเขามีคำหนึ่งเขาเรียกโฟกัสมัดกล้ามเนื้อที่เราต้องการยืดนั่นเองนะ
ครับ โอ้
ฉะนั้นถ้าเรายืดไม่มั่นคงนะแต่ที่เราจะไปเน้นในส่วนของการยืดอย่างเดียวเราจะต้องระวังเดี๋ยวล้มเดี๋ยวอะไรอีกท่าสี่นะอันนี้ได้ทั้งอะไรฮะ
มา ใช่ ท่าสี่ ได้ทั้ง3อย่างเลย
อะไรบ้างครับ
สะบัก
ครับ
ไหล่บ่า
3 คนไหมฮะ
<laughs> อาจารย์ก็
นะไปด้านหน้า ขวางลำตัวมา
ขวางลำตัว
เอามืออีกข้างหนึ่งนะกดข้อศอกเข้ามา
กดงัดกดข้อศอกเข้ามา
ถูกต้องฮะแค่กดแค่นี้เองให้เรารู้สึกว่าบริเวณไหล่บริเวณสะบักส่วนบนมันตึงอ่ะพร้อมกันนะท่านผู้ชมฮะทำพร้อมกันได้
ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
6 7 ครั้งหนึ่งพร้อมกันนะเหมือนเดิมเลย อ่ะผมมาแล้ว
ผมมาแล้วอาจารย์ผมมาแล้ว
อันนี้พรมโยคะกางขากว้างๆเลยอันนี้เราจะยืดบริเวณข้างลำตัวแล้วก็บริเวณสะบักมือข้างซ้ายกดที่ปลายเท้า มืออีกข้างหนึ่งนะครับพยายามกดลงพยายามยืดให้ไกลที่สุดไปช้าๆคุณนนท์ช่วยดึงผมนิดนึงนะฮะช้าๆ3
โอ้ ได้
4 5 6 7 8 9 10ยืดขวาก่อน
โอ้ตึงมากเลยตึงมากเลย
ช้าๆยังไม่ทำเลย
ผมยังไม่ทำเลยยังไม่ทำเลย
เดี๋ยวพยายามงอบริเวณหัวนิดนึงนะขยับนิดนึงโอเคช้าๆ
งอ อ๋อต้องงออย่างนี้นะ ดึง
1 2
อาจารย์ทำให้ผมด้วยอาจารย์
3 4หายใจเข้าหายใจออกต่อเนื่อง5
อุ้ย
6 7 8 9 10สลับข้างฮะมือแตะปลายเท้าอันนี้โยกมานะช้าๆ3 4 5 6 7 8 9สุดท้ายโอเคเยี่ยมมากครับท่าที่2ให้เรานั่งให้สบายที่สุดนะครับ
นั่งให้สบายที่สุด
นั่งให้สบายที่สุด
นี่
นะฮะ
อาจารย์นั่งสบายแล้วท่านี้
เท้าสองข้างให้เราขยับชิดกับต้นขาทีนี้ก็พยายามค่อยๆลดตัวลงช้าๆต้องฮะ
ลดตัวลงนี่ท่ายากด้วย
นอนมือสองข้างนะครับยืดให้สุดช้าๆคุณนนท์สบายมากสบายมาก
ผมสบายครับผมยืนผมสบายมากตอนนี้
3 2 1ขึ้นช้าๆพยายามลุกแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเอง
แค่นั้นเองผมว่าอาจารย์ท่านี้ผมทำไม่ได้แน่นอน
ลองดู ผมจะเซฟ
save ไม่
ช้า
เป็นไรอาจารย์
ๆนี่ ได้ไหมได้ไหม
บิสมิลลาห์ โอ้เอาหรอเอาโฟเย่ กี่วิอาจารย์นับเลยอาจารย์นับเลย
5 4 3 2 1โอเคฮึบ เป็นไงฮะ
อาจารย์ เพื่อนๆมันขึ้นไม่ได้มันยาก
นี่ ท่าสุดท้ายนะครับมันจะช่วยในการเกร็งค้างที่บริเวณแกนกลางลำตัวนั่นเองบริเวณซิกแพคบริเวณอกซึ่งเป็นกล้ามเนื้อมัดที่ใหญ่ในร่างกายของเรา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องยืดเยอะๆมันจะดีครับพวกนี้มันเป็นท่ายืดเบสิกที่เราสามารถทำได้
ถ้าเราทำทุกวันมันจะดีไหม อ๋อ
นั่นเอง
ถึงไม่ไปออกกำลังกายก็ทำอย่างนี้ก็ได้นะ
ได้ครับได้เป็นท่าของการยืดกล้ามเนื้อคนที่เดินเยอะคนที่เดินขึ้นลงบันไดเยอะๆอันนี้ควรทำเป็นพิเศษอย่างที่เราทราบว่าการยืดมันก็จะช่วยให้เราร่างกายเตรียมพร้อม
วันนี้ โอเควันนี้ขอบคุณอาจารย์มากมากเลยที่แบบว่ามาแชร์ความรู้ให้กับพวกเรานะครับในช่อง
ครับ
Healthy Design by นนท์นะครับไปเจอคลิปต่อไปแล้วกันผมจะไปทำอะไรกับอาจารย์ต่อ
ครับ ครับ
ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งกริ๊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 ง Thank you.